กระบวนการผลิต กระบวนการ Auto Insert เรามีเครื่องยิงพาร์ทอัตโนมัติ คือ เครื่อง Axial Insert สอง เครื่อง เครื่อง Radial Insert สาม เครื่อง เครื่อง Jumper Insert ที่สามารถ support การผลิตได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกับกระบวนการ SMT เรามีกระบวนการ Manual Insert และ Dip อยู่ทั้งหมด ห้า ลาย ลูกค้าสามารถไว้วางใจในการผลิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหลังจากการ Auto Insert หรือ SMT ไปแล้ว เพราะเราสามารถผลิตงานได้หลากหลายประเภทได้ในช่วงเวลาเดียวกัน กระบวนการประกอบสำเร็จรูป เรามีห้องคลีนรูมขนาด สี่ร้อย ตารางเมตร ซึ่งสามารถรองรับงานประกอบที่จำเป็นต้องผลิตในสภาพแวดล้อมที่สะอาด เราสามารถให้บริการได้จนถึงการจัดส่งสินค้า จบการนำเสนอกระบวนการผลิตของโจนันสยามค่ะ